ครับผมวันนี้ก็ได้มาศึกษา ขัน พาน ที่ใส่หมาก ที่ใส่ปูนกินหมากนะครับผม ก็เอามาศึกษาเพื่อเป็นวิทยาทาน ก็ทำลงคลิป ทั้งหมดนี้นะครับผมแล้วก็ขยายพัน X ด้วยครับเพื่อดูกระแสโลหะ ของเก่า ว่าจะไปในทิศทางไหนยังไงเพื่อที่จะเอาไปเทียบกับ หลวงพ่อเงินนะครับผม ก็ได้ขยายหมดแล้วครับทำคลิปลงให้ท่านผู้ชม หมดเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เข้าไปดูได้นะครับผม ผมชอบนี่มากครับเป็นปีนักษัตรนะครับ นี่ครับในหูเสียดายหูฝั่งนี้พังหาย น่าจะหัก สวยมากครับทางนี้ เป็นงานแกะสลักด้วยครับ โอเคครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมเพื่อเป็นการศึกษาเกี่ยวกับหลวงพ่อเงินอีกทีนะครับ ครับสวัสดีครับ